การที่ท่านจะมาเราต้องเชื้อเชิญ ให้ท่านมาเชื้อเชิญให้ท่านประทับทรง ว่าเป็นบทเป็นกลอนเกี่ยวกับ มโนราเนี่ย
ตรวจก้าวตรวจกล้องเลวโต๊ะตองนะแม่นะ บ่ายอกบ่ายใจนะ
ณ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งโรงครู ซึ่งเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณไว้ด้วยกัน นายโรงทำพิธีเชิญตายาย หรือผีบรรพบุรุษมาสถิตยังโรงพิธี
แม่ที่มาลาแม่เรามาเร็ว อะไร
ตายายตามความเชื่อมีทั้งในตำนานที่เรียกว่าครูหมอโนรา และเคยมีชีวิตจริงในโลกมนุษย์ เชื่อกันว่ามีพลังอำนาจมาก ให้ทั้งคุณและโทษ สามารถสื่อสารโดยผ่านร่างทรง ซึ่งเป็นคนในตระกูลที่ตายายเลือก
เชื้อเชิญให้เข้ามาที่ไม่ประทับทรงก็จะได้ มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ตอนที่มโนราเซ่นไหว้ให้ตรวจน้ำเปส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ลูกหลานก็ทำไปให้มโนราทำไปให้จะได้รับบุญกุศลตรงนี้
ทุกตระกูลต้องมีร่างทรงที่ตายายเลือกอย่างน้อยหนึ่งคน หากเสียชีวิตก็จะคัดเลือกร่างทรงใหม่ ด้วยวิธีเข้าฝัน หรือทำให้ป่วยไข้ บางครั้งอาจคัดเลือกในพิธีโรงครู
ตัวที่คุณซาลาบาไล
ยายนีไพรจินดาและจุฬาภรณ์โอศรีคือลูกหลานที่ตายายเลือกให้เป็นร่างทรงในสายตระกูลนี้มาหลายปีแล้ว สถานะพิเศษเมื่อรับแล้วต้องเป็นไปตลอดชีวิต
ฝันเห็นมีความรู้สึก สื่อสาร แล้วก็มาเล่า ให้ป้าป้าน้าน้าฟังว่าเคยเห็น คนที่เสียไปแล้ว รูปร่างแบบนั้นเป็นแบบนั้น เป็นญาติของเราใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ ก็ปล่อยจิตในว่างแล้วก็คิดถึงเขา คือเราอุทิศให้เขาแล้ว อุทิศให้เขาแล้ว อันน่ะ จิตมันสัมผัสได้
เลย
หัวใจสำคัญของโนราโรงครูอยู่ที่การเชิญผีบรรพบุรุษมารับเครื่องเซ่นไหว้ หากเป็นที่พอใจก็จะเหวยหมับ โดยใช้เทียนวนรอบเครื่องเซ่นแล้วอมเปลวเทียนนั้น เมื่อสบายใจร่างทรงจะร่ายรำ ตายายแต่ละองค์เริ่มจากตาหลวงในตำนานจนถึงที่เคยมีตัวตนจริง ถูกเชิญลงมาตามลำดับชื่อที่เขียนไว้ ลูกหลานหนึ่งคนสามารถส่งได้หลายคน ทั้งส่งครูหมอ ครูต้น หรือบรรพบุรุษผู้ร่วงลับ ดูว่าเป็นใครสังเกตได้จากการแต่งกาย ลักษณะนิสัย และการแสดงออกของร่างทรง นี่คือความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายของผู้คนในอุษาคเนย์ที่วิญญาณสามารถกลับมาหากันได้ผ่านการทรง
คือสบายดีไหมอะไรนั้นคือ ถามลูกหลานนะคือตายายถามลูกหลานสบายดีไหมอยู่คือส่วนมากตายายจะไม่เข้าไปเกิดนะถ้าเป็นแบบนี้นะคือจะอยู่แบบนี้ตลอดเลย แล้วแต่รุ่นพอรุ่นแม่เสียก็ลูกขึ้นมาอีกก็จัดลงครูอีก ก็เชิญมโนรามอีกก็เรียกมาอีก เวียนอย่างนี้นะ
ปากใต้บ้านเราลูกหลานถ้าได้เจอตายายได้เจอบรรพบุรุษได้เจอครูหมอเนี่ยถือว่าเป็นความอบอุ่น เป็นความอบอุ่นเป็นการสุขกายสุขใจ ให้ตายายได้ลูบหัวหน่อยก็ถือว่าเป็นสิริมงคล
ด้วยอำนาจแห่งราชครูโนรา นอกจากสื่อสารกับวิญญาณและควบคุมผีในโรงพิธีด้วยคาถาอาคมแล้ว ร่างพิเศษนี้ยังมีฤทธิ์ในการรักษาอาการเจ็บไข้บางอย่าง ที่เกิดจากอำนาจลี้ลับ ไปจนถึงรูปรอยปานที่เรียกว่าเสนบนตัวเด็ก จากความเชื่อที่ว่าถูกทำเครื่องหมายไว้ก่อนที่จะกลับมาเกิด และมีเพียงโนราใหญ่เท่านั้นที่จะแก้ไขได้ด้วยการเหยียบเสน3 วันพิธีโนราโรงครู วันสุดท้ายลาโรงด้วยการส่งครู
ขั้นตอนแรกก็คือ ส่ง ศักดิ์สิทธิ์ส่งเชิญ ครูหมอเชิญอะไรทุกอย่างกลับไปอันนั้นขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองก็มา ไล่ผี ขั้นตอนที่สามก็มาลาโลงลาโลงหมายถึงเรา กำลังจะออกจากโรงนี้ที่เรามานอนมากินมานอนอยู่ในนี้ 2-3 คืนมันก็จะเป็นการอาลัยอาวรณ์หน่อยๆหนึ่ง
พื้นที่พิธีกรรมถูกตัดขาดทำลายลง แสดงการอำลาส่งครูโนราและบรรพบุรุษกลับสู่ภพภูมิที่จากมา ให้ผู้ชมเข้าใจวัฏจักรชีวิตเวียนว่ายตายเกิด เมื่อโลกคนเป็นแยกขาดจากโลกคนตาย เหลือเพียงความเคารพผูกพัน หากสายใยโนราไม่มีวันพรากจากกัน